ถ้าอยากจะทำเงินจากกัมพูชาต้องรู้อะไรบ้าง
อืมรู้ไปที่รู้เรียนรู้อยู่ประเทศไหนประเทศไหนอะ
อ่าหนึ่ง
ต่างคนอะ
ต้องรู้ใจ
ต้องรู้ใจ
อืม
ต้องรู้ใจคนกัมพูชา สอง ต้องรู้ความคิดของคนของคนกัมพูชาว่าเขาคิดยังไง
คิดนะ
เออ
อ่าคิดยังไง คิดยังไง
<laughs>
อ่ากึดกึดคือคิดใช่ไหมอ่ะ
คือคือคิด
เก่งเก่ง
ว่าว่าเขาคิดยังไงอ่ะ
อืม
อืม
เก่ง
พี่จะเปรียบ อันนี้จะเปรียบเทียบให้ฟังนะทำไมต้องทำไมเราต้องรู้ใจคนกัมพูชาก่อน ก็คือเปรียบเหมือนผู้ชายเนี่ยนะ
ผู้ชาย
เปรียบเหมือนผู้ชายชอบสาว
ใช่
อยากจะจีบสาวใช่ไหม
ใช่จะจะจีบสาว
อ่า ตอนที่จีบสาวใหม่ๆ ก็ต้องรู้ใจผู้หญิงคนนั้นก่อนใช่ไหมว่าเขาชอบอะไร
ใช่ครับเราก็ชอบอะไรเขาชอบอยากได้อะไร
ไม่ชอบอะไร ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า
จะได้เราซื้อของไปหลอกเขาแค่นี้แหละ
ใช่ ทีนี้พอพอเรารู้พอเรารู้ใจแล้วอ่ะ เราต้องรู้ความคิดของเขาด้วย
ใช่ครับ
ในสถานการณ์อ่ะ บางสถานการณ์เราต้องรู้ความคิดของคนกัมพูชาด้วยว่าเขาคิดยังไง เช่น อ่ะ พอไปจีบ พอไปจีบสาวแล้วรู้ใจเขาแล้วว่าเขาชอบกินส้มตำ
ใช่ครับ
อ่า เขาไม่ชอบกินผัก
อืม
อ่ะ ต่อมา
เราซื้อซื้อของที่เราได้ที่เขาอยากกินอ่ะเหมือนเราอยากกินอะไรอ่ะเราก็ต้องต้องซื้อให้เขากินแค่นี้แหละ
อ่า ต่อ
อยากกินส้มตำผมก็ต้องไปซื้อตำไทยให้แค่นี้แหละ
อ่า ทีนี้ เงียบก่อนลูกเงียบก่อน อ่า ทีนี้ พอพอรู้ใจแล้วก็ต้องรู้ความคิดถูกไหม
ใช่ครับ
เพื่อที่เราจะได้เดินหน้าต่อ
เดินหน้าต่อ
อ่ะ ว่าเฮ้ย ผู้หญิงคนเนี้ย เขาเริ่มมีใจให้เราแล้วนะใช่ไหม
อืมอ่าใช่ครับ
เราก็จะได้จีบต่อ มันจะได้ไม่เสียเวลาถูกไหม
ได้จีบต่อจะได้ไม่เสียเวลา
อ่ะ แต่ ถ้าเรารู้ว่า เฮ้ย เขายังไม่ชอบเรา เราก็ต้องหากลยุทธ์
กินได้
เราก็ต้องหากลยุทธ์ทำให้เขาชอบเราถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า มันก็เลยวกมาสู่เรื่อง มันก็เลยวกมาสู่เรื่องขายสินค้า อ่า ทีเนี้ย ถ้าเราอยากจะทำเงินจากกัมพูชา เราต้องรู้ใจคนกัมพูชาได้ คือต้องรู้ว่าคนกัมพูชาชอบอะไร
ชอบอะไร
ไม่ชอบอะไร อ่า ทีนี้นะ
สอง
พี่ อ่ะ เอ เนี่ย ตกผลึกมาจากตัวเองเลย เป็นภาพจำมาเลยว่าคนกัมพูชาเนี่ยคิดยังไง คิดยังไง เดี๋ยววันนี้เอจะแกะสมองเลยนะ ผ่าหัวใจให้ดูเลยเนาะ
อ่า
เออ ว่าหัวใจข้างในคนกัมพูชาเป็นยังไง เพราะเอเคยใช้ชีวิตไปใช้ชีวิตแบบคนท้องถิ่นเลยอะ่ะ ถ้าไม่มีโควิดเนี่ยป่านนี้ก็ยังยังอยู่ที่กัมพูชานะ อ่ะ
อยู่ที่นู่นกี่ปีอ่ะ กี่เดือน
ก็ เออไปไปมามาเข้าออกก็ห้าปีอ่ะ
อืม
อ่า ก็ ข้อข้อแรกเลยนะ คนกัมพูชาชอบสินค้าไทยมาก
อืม
จริงไหม
จริงครับ
อ่า
ชอบมากครับ
ชอบมาก
ใช่ครับ
อ่า ชอบเนี่ยไม่ได้ชอบทุกอย่างนะ ไม่ใช่ว่าเอาอะไรไปขายเขาก็ซื้อหมดนะ เออ แต่บอกว่าคือส่วนมากน่ะ ชอบสินค้าไทยมาก อืม
เช่นเช่นอะไร
เช่น เครื่องสำอาง สินค้าอุปโภคบริโภค
เหรอ
อ่า ของใช้ที่จำเป็น อืม ชอบฟังเพลงไทย
เลิก เลิกตั้งนานแล้ว
ชอบมาหาหมอที่ไทย ชอบมาทำงานที่ไทย นี่เห็นไหมเนี่ย
ช่างเทียนนะ
มาทำงานที่ไทยอ่ะมา
บ้านบ้านนี่มวยอ่ะ
มาทางนี้มั่ง อ่ะ มาทางนี้มั่ง อ่ะ ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอาย <laughs> อ่ะ มาทางนี้มั่ง เนี่ย ชอบมาทำงานที่ไทยเห็นไหม
ชื่ออะไร
อ่า ชะมัวเอาเวย
ឈ្មោះធឿន
ชะมัวเขื่อน
ធឿន ធឿន
เถื่อน อ่ะ ชะมัวเอาเวยก็คือชื่อ ชะมัวคือชื่อ เอาเวยคืออะไร ชื่ออะไร เขาบอกว่าชะมัวเถื่อน ก็คือชื่อ ชื่อเถื่อน ชะมัวเถื่อน บาส บาสก็คือครับ อ่ะ เห็นไหม แล้วก็มา มา มานี่อีกหมวย ชะมัวเอาเวย
เปล่าจ้ะ
ชะมัวเปา
ใช่ ๆ
เนี่ยเห็นไหม ชะมัวเปา เอ่อ อายุเปินมาน
สามหก ค่ะ สามหก สามสิบหก ค่ะ
อ่ะ เอถามเขาว่าเขาอายุเท่าไหร่ อ่า เขาอายุสามสิบหก มาทำงานที่ไทยกี่ปีละ
สอง ปีกว่าแล้วค่ะ
สองปีกว่า อ่ะ มาทำงานที่ไทยอาหารถูกปากไหม
ได้ค่ะ
อ่า
ก็อร่อยค่ะ
แล้วเราชอบชอบอาหารที่ไหนมากกว่าระหว่างอาหารไทยกับอาหารที่ที่บ้านเรา
ก็พอ ๆ กันค่ะ กินได้เหมือนกัน
ชอบพอๆกัน
ใช่ค่ะ
อ่ะ ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันก็เจอและ
ใช่
ยาสีฟันไทย
ใช่ค่ะ
เห็นไหม สบู่ไทย
ได้ค่ะ ใช่
อ่ะ เห็นไหม นี่ไงมันสัมพันธ์กันยังไง การที่คนกัมพูชาน่ะ ชอบมาทำงานที่ไทย ตื่นมาก็กินอาหารไทย ล้าง ล้างหน้าแปรงฟันก็สินค้าไทย พอกลับบ้านไปชิน
ใช่
คิดถึงอาหารไทย คิดถึงสินค้าไทย เกิดโอกาสไหม อ่ะ อันนี้คือมองให้เห็นแบบภาพธุรกิจนะ เอ่อ หรือเทศกาลกลับบ้านที ซื้ออะไรไปฝากคนทางบ้าน
ซื้อพวกขนม พวกอะไร เสื้อผ้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
จากของไทยใช่ไหม
ของใช้ของอะไรเนี่ย
อ่า
ก็ซื้อไปค่ะ
อ่าแล้ว
ของใช้ก็ของไทยอ่ะ
ใช่ค่ะ หนูซื้อไปประจำค่ะ
อ่า แล้วเขาชอบไหมคน คนที่บ้าน
ชอบอยู่ค่ะ
ดีใจไหมที่เราซื้อของไทยไปฝาก
ดีใจค่ะ ฝั่งนู้นก็เหมือนน่ะของไม่ดีไง ก็ใช่
โอ้
อืม อ่า นี่ไง เดี๋ยวจะขยายความต่อให้ นี่นะ เปาเนี่ย เขามาทำงานที่ไทย พอเขากลับไปบ้านทีก็ซื้อของไปฝากญาติญาติที่กัมพูชา นี่ไงมันถึงเป็นโอกาส พอพอคนกัมคนกัมพูชาเนี่ยอยู่ไปสักพักหนึ่งบางคนอยู่เป็นสิบสิบกว่าปีก็เบื่อเนาะ
ใช่ใช่
ยี่สิบปีก็กลับกลับบ้านเกิด กลับไปทำธุรกิจที่กัมพูชาบางคนก็ไปค้าขายเล็กๆน้อยๆเกิดความชิน ติดใจในสินค้าไทย
ใช่ค่ะ
ติดใจในรสชาติอาหารไทยอยากได้ของไทย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะแล้วก็มีความคิดว่าซื้อที่บ้านตัวเองอ่ะที่ที่กัมพูชากลัวไม่ได้ของแท้
อืม
กลัวจะได้ของปลอม
ใช่ค่ะ
อืมก็เลยชอบฝากเพื่อนฝั่งไทยซื้อหรือข้ามมาซื้อเอง
ใช่ค่ะ
เพราะคิดว่าถ้าซื้อที่ฝั่งไทยอ่ะได้ของแท้แน่นอนเขาเรียกว่าไทยสดไทยสดก็คือไทยแท้ อ่ะเห็นไหมเนี่ย
เหมือน เหมือนที่เมืองไทยก็มี
อืม
กอย มีอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือน อ่า สิ่ง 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 เอ๊บ อะไรเขาเรียก
อยเหรอ
ใช่ค่ะก็มีทวดมีอะไรถูกต้องค่ะ
อ๋อ อืม
ลาที่บ้านไปก็ใช้มัว ๆ ไป
อ๋อมีของปลอม
มีเยอะค่ะ เวลากินไปบางทีก็เมาตายก็มี ข ของขนมของใช้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะคืออย่างนี้ คนกัมพูชาเขาจะกลัวสินค้าเวียดนาม
ใช่ค่ะ
แมนออส
แม่น
อ่าแมนออสคือใช่ไหมอ่าเขาบอกแมนแมนคือใช่
ใช่
คือ
ของปลอมเยอะ
ที่บอกว่าชอบสินค้าไทยอ่ะไม่ใช่ว่าสินค้าไทยดีที่สุด คือสินค้าที่ดีที่สุดเนี่ยอ่ะอเมริกาญี่ปุ่นแต่มันแพงเกินไปซื้อไม่ไหว
อืม
อ่าพอเป็นสินค้าไทยมาเทียบกับจีนกับเวียดนามเออราคาไม่แพงมากคุณภาพดี
ใช่ใช่
เขาก็เลยค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในสินค้าไทยเอ่อพอเวียดนามรู้เนี่ยว่าคนกัมพูชาชอบสินค้าไทยอ่ะสินค้าบางอย่างอ่ะมีการเลียนแบบมีการปลอมเกิดขึ้นคือผลิตที่เวียดนามแต่ตีตีตัวหนังสือเป็นภาษาไทย
ใช่ค่ะ
อืมแล้วคนเวียดนามคนกัมพูชาคือไม่ไม่แตะเลย
อืม
ไม่แปลก
อ่านี่คือเป็นโอกาสเห็นไหมเราต้องภูมิใจเราต้องภูมิใจนะบางคนอ่ะโอ้ยเชยจังโอ้ยชื่อก็เชยเชยแบรนด์อะไรพอมีชื่อไทยเชยแต่ว่าถ้าเป็นตัวหนังสือไทยกับขายดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าเป็นภาษากัมพูชาจะขายไม่ดีใช่ไหมถึงจะเป็นสินค้าไทยแต่ไปแปลเป็นภาษากัมพูชาเขาก็จะคิดว่าไม่ใช่ของแท้
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าเห็นไหม
แต่คนไทยกลัวนะกลัวที่จะไปไปกัมพูชาเพราะว่าอะไรรู้
ไม่กล้ากลัว
ใช่กลัว
กลัวโดนหลอกกลัวโดนโกง
ใช่
ที่กลัวที่กลัวเพราะไม่มีความรู้
ใช่ใช่
อ่าถ้าเรามีความรู้แล้วเราจะไม่กลัว คนกัมพูชามาก็โดนคนไทยหลอกก็มี
อืม
มีค่ะ
ทุกประเทศเหมือนกันหมด
ใช่ค่ะ
มีทั้งคนดีและคนไม่ดี
อืม
คือบางคนเนี่ยก็โดนคนไทยหลอกค่าหัวหลอกอะไร
อืม
อืมมันมันก็ต้องเจอคนดีบ้างแหละ อืม
อืม
คือเราก็ต้องหาความรู้ก่อน ไม่ใช่เราจะไปมั่วๆไปส่งเดชต้องหาความรู้ ต้องสร้างทีมหาที่ปรึกษาที่ปรึกษาเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะ
อืม
เพราะถ้าไปเจอคนที่ไม่รู้มันก็พามั่วไปด้วยกันไง
อืม
เหมือนที่พี่โดนโดนมาเห็นไหมอ่ะ
ใช่
มันก็ต้องเอาต้องปรึกษาคนที่รู้จริงคนที่ทำสำเร็จมาแล้วอ่ะทีนี้ เรื่องเรื่องมาเรียนนะหมวย
อืม
เรื่องมาเรียนที่เมืองไทยเนี่ยถ้าคนที่มีเงิน เขาก็จะส่งลูกเขามาเรียนที่ไทย
นี่ไงเหมือนช่าง
ใช่
เออ
เทียนน่ะเขาอยากให้ลูกเรียนเรียนเมืองไทยนะคะ
อ่า
ใช่ไหมช่างเทียนเอาลูกเรียนที่ไหน
เลยนะ
อยากให้ลูกเรียนที่ไหน
เรียนที่ไหนก็ได้ก็ดี
ที่ไทยหรือที่กัมพูชา
ที่กัมพูชาผมไม่ได้เรียน
อ่าเขาอยากให้ลูกเรียนไทย
อ่า เขารักลูกเขาอ่าโอเคเดี๋ยวนะ
เรียนที่ประเทศที่กัมพูชาไม่มีประโยชน์อะไรอะ
เปาอย่าเพิ่งไปอ่า
อืม
ชื่อเปาเหมือนกันเลย โดยคเนีย ใช่ไหม
อันนี้เป้าอันนี้อ่างเป้า
ไม่เปล่า
เออเปาเหมือนกันเลยอ่ะทีนี้นะเรื่องเรียนนะอ่ะ ถ้ามันจะมีอยู่สองแบบคนที่มีเงินน่ะนักธุรกิจหรือพ่อค้าแม่ค้า ส่งเอาเงินตัวเองอ่ะส่งลูกมาเรียนที่มกรุงเทพ เพราะว่าพี่ที่พี่รู้จักอ่ะ แกเป็นผู้นำเข้าสินค้าเกษตรแกส่งลูกสาวแกเรียนที่มกรุงเทพ
เหมือนผมอะเรียนอะเรียนจนแบบขายที่ดินหมดอะ
อ่า อ่ามานี่เร็วมานี่เร็ว
ทุกวันอะ ทุกวันยังยังมากลับมาทำงานก่อสร้างในประเทศไทยเลยอะ
อ่ามานี่เร็วมานี่เร็ว
อ๋อ
เราไม่มีสายเราไม่ไปไม่ได้
อ๋อ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ที่กัมพูชานะ
ไม่
อ่ะ เดี๋ยวนะเอาเอาเรื่องเรียนนะเนี่ยมันมันเกี่ยวมันเกี่ยวโยงไงทำงาน
อืมเรื่องเรียน ครับ
เก็บให้เจ๊หน่อย
มวยเมื่อกี้ชอบมาทำงานแล้วใช่ไหมต่อมาชอบมาเรียนที่ไทยนะ
อืม ใช่
อ่ะจะมีอยู่สองแบบถ้าคนมีเงินก็ส่งลูกเอาเงินตัวเองอ่ะมาส่งลูกเรียนส่งเรียนมกรุงเทพส่งเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครไม่มีเงินทำยังไงสอบชิงทุน
คนมีเงินก็ส่งลูกเรียน อืม สอบชินทนอย่างเดียว
อ่าสอบชิงทุนโดยเฉพาะทุนพระราชทานจากพระเทพ
อืม
ใช่ครับ
อืม
คือคนกัมพูชามาสอบชิงทุนที่ไทย
สอบที่สอบที่กัมพูชาเพื่อมาเรียนที่ไทย
กัมพูชามา อ๋อ
เป็นทุนพระราชทานของพระเทพ
อืม
อ่าส่วนหนึ่งก็เป็นทุนเอกชนของกัมพูชาก็มี
อืม
เห็นไหม นอกจากมาทำงานแล้วมาเรียน ก็เหมือนเดิมมาเสพของไทยใช่ไหมกินอาหารไทยใช้ของไทย
ใช่ครับเป็นอาหารไทยไทยของไทย
เรียนจบ เรียนจบกลับไปติดใจ
อืม
อืม
อาหารไทยสินค้าไทยเห็นไหมมันจะขายไม่ได้ได้ยังไง
อืมมันใช่ได้ไงครับคณะคุ้มกับผมขนาดผมมาอยู่ประเทศไทยนานขนาดนี้ให้ผมกลับบ้านแล้วอยู่ไม่ถึงอาทิตย์อะผมอยากจะกลับมาประเทศไทยแล้ว
ใช่ไหม อ่าอ่าเนี่ยเนี่ย อ่า ชิน
อืม
มันอยู่บ้านตัวเองมันอยู่ไม่ได้อะ
อ่า อ่า
อืม
มันต้องรีบกลับมามันอยู่นี่มันสบายอะ
อืม
อ่า
แต่ถ้าอยู่ที่บ้านมันไกลไกลตัวเมืองใช่ไหม
มันมันไม่ใช่ไม่ไกลตัวเมืองหรอกแต่มันอยู่ที่บ้านเนี่ยมันไม่รู้จะหากินอะไรอ่ะ
อ๋อ
เงินก็มันถูกอะไรก็มันถูกอย่างนี้มันเราหาได้มามันก็ไม่เหลือ
อืม อืม
อ่ะแล้วก็ทีนี้ต่อมาเรื่องชอบมาหาหมอที่ไทย
อืม
คนที่คนที่รวยนะ
ใช่ คนที่รวยกันนะดารายังมาคลอดลูกคลอดประเทศไทยเลย
จะมา มาหาหมอ ใช่ มาหาหมอที่บำรุงราษฎร์
ขนาดดารามันคลอดลูกคลอดอะไรมันไม่คลอดอะไรประเทศตัวเองอ่ะมันมาคลอดอยู่ในประเทศไทยอ่ะ
อ่า
อืมทำไมอ่ะ
อ่า
ไม่รู้
หมอที่นู่นก็เหมือนกัน
มาที่นู่นเขาไม่ไว้ใจมั้งไม่รู้
มาทำอะไรนะ มาถอนฟัน
มามาคลอดลูก
มาคลอด
อ๋อคลอดลูก
คลอดอะไรอย่างนี้คนเป็นมีโรคอะไรแบบรักษาไม่ได้อะไรอย่างนี้นุ่งเขาก็มาประเทศไทยอ่ะ
อ๋อ
ก็มาให้หมอคนไทยนั่นแหละรักษา
อืม
มีเยอะ
อ่ะ ทีนี้ ถ้ารวยมากมีเงินเยอะนะ อ่ะ มาหาหมอที่บำรุงราษฎร์
ใช่ครับ
อืม
รองลงมาก็พญาไท
อืม
อ่า หรือทางตะเข็บชายแดน สุรินทร์
ใช่
ตราดอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมก็มาบริโภคสินค้าไทยอีก เห็นไหมล่ะ อ่ามาหาหมอแล้วก็ชอบมาช้อปปิ้ง มาประตูน้ำซื้อของประตูน้ำไปขาย
เอาเสื้อผ้าเสื้อผ้า
ใช่
ใช่ครับ
แต่ไม่
เขาก็ดูไอจี เขาก็ดูไอจีดูดาราชอบใส่อะไร เขาก็ซื้อไปขาย